จบบริเวณนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กูจะเปิดตาแล้วนะฮะไม่เปิดซ้ำอือ
ครับ
บอลมันมีเสียงเด็กมารอกูเลยมันบอกหิว มันมีเสียงเด็กมา ว้ายไอ้บอลเว้ยแม่งกูเปิดตาปุ๊บมาอีกแล้ว บอลโอ้ย โอ้ยเหี้ยกูเข้าร่มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้าช้าช้าพี่ช้าช้า
บอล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 กูมาถึงกูนอนเลย ใจเย็นๆนะเรานะกูเรียกรวมพลอยู่ตรงนี้ ต้องเอานมให้กินก่อนนะ
พี่เข้ามาข้างล่างเหรอ
เออไม่รู้มันโผล่มาตรงนี้อ่ะ มันโผล่มาเองอ่ะมันอยู่ๆก็โผล่มาตรงจุดที่เหมือนเด็กมันจะกินขนมกินนมมึงจำได้ไหมวันนี้กู เว้ย บอลมีเสียงวิ่ง มีเสียงวิ่ง
ได้ดิจำได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินอะไรวะ
เสียงหัวเราะหรือเปล่าหรือเสียงอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ แต่ได้ยินเหมือนเสียงวิ่งอ่ะวิ่งเหมือนวิ่งไปทั่วเลยอ่ะเหมือนดีใจอ่ะ ข้างหลังอะไรล่ะ ไม่มี ข้างหลังอะไรบอล ไม่มี เหี้ย ใครครับ บอลมันมีเสียงว่ะ แต่ซึ่งมันอยู่ใกล้กูมาก มันอยู่ใกล้กูมากบอลดูก่อนนะ บอล มือบนกระจก ไหนวะ มือบนกระจก ว้าว กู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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็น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  เลยดูให้เห็นดูให้
ไปอย่าให้มันไปอย่าให้มันหายไปเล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 ยไปดูไปดูไปดู
กูรีบอยู่กูรีบอยู่กู บนคือ บนคือมีอะไรวะบอล บนคือมีอะไร โอ้โหเฮ้ย
คือไกลๆตรงหน้าประตูเกือบเกือบหน้าประตูอะ
โอ้โหกูแบงกูจะช็อกเดี๋ยวก่อนนะ มาเลยพี่ใครมาแล้วพี่มาแล้วเลยพี่ นะฮะ เป็นการเสียเวลานะพี่นะมาแล้วมาแล้วตามต่อพิมพ์อะไรผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะพี่นะเวลาครึ่งชั่วโมง นะพี่นะ อ่ะพี่ใครมาต่อพิมพ์มาต่อเลยพี่นะใครมาแล้วพี่มาแล้วเลยนะพี่นะมามามาไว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 พี่นะฮะ เป็นการเสียเวลานะพี่นะ มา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  ใครมาไม่ถูกก็แชร์กันไปหน่อยนะพี่นะบางคนก็ไม่ได้กดติดตามกดถูกใจกันไว้เพจนี้นะพี่นะนะฮะ นี่เพจลวงตานะพี่นะใครไม่กดติดตามกดถูกใจก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกันไว้นะพี่นะนะครับนะฮะ เลื่อนลงมานะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีสปอนวันที่ วันอาทิตย์วันสิบเจ็ดยี่สามยี่ห้านะพี่นะก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้แล้วกันพี่นะใครไม่กดถูกใจก็ฝากกดติดใจติดตัวให้เราหน่อยนะพี่นะนี่เข้ามาคอมเมนต์เลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะทักทายกันนะพี่นะหรืออะไรก็แล้วแต่จะพิมพ์มาตามต่อมาแล้วพร้อมพร้อมลุยลุยอะไรก็เอานะพี่นะ นะอ่ะ แค่นี้ แบบนี้นะพี่นะแบบนี้อ่ะ ชัดเจนนะพี่นะ จะได้รู้ว่าโอเคเราแชร์หรือยังอืมใครยังไม่ได้แชร์นะพี่นะ คุณนาปาร์ตี้แชร์แล้วคุณอาพรแชร์แล้วคุณนัท นัท คุณหนูนาแชร์แล้วคุณปุ้มแชร์แล้วนะครับนะฮะ บังนิวมาก็อย่าลืมแชร์นะบังนิวนะนะคุณปุ้มแชร์แล้วนะครับคุณรพีพันธ์แชร์แล้วนะพี่นะตามต่ออย่าลืมแชร์นะพี่นะคุณนกตามต่ออย่าลืมแชร์นะพี่นะนะฮะอืมนาปาร์ตี้แชร์แล้วนะพี่นะอุภาพรแชร์แล้วคุณเพนแชร์แล้วคุณสงกรานต์แชร์แล้วนะพี่นะพี่บุญยนุชแชร์แล้วพี่ทำวันนี้ดีแชร์แล้วนะพี่คุณสุรเพนแชร์แล้วนะพี่นะ หลายคนแชร์แล้วนะพี่นะเอ่อแชร์ไปพี่นะฮะคุณดารัตดาดารินแชร์แล้วนะพี่นะคุณสายฝนแชร์แล้วนะครับอาลุยต่อเลยพี่นะเวลาน้อยนะพี่นะอืม ผมเวลาน้อยนะพี่นะอ่ามากันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะพี่นะแล้วก็ที่เราปักหมุดเอาไว้นะพี่นะกับเพจอ่าสัมผัสหลอน Channel นะพี่นะฝากกดเข้าไปกดติดตามกดถูกใจกันไว้ด้วยกับสัมผัสหลอน Channel นะพี่นะนะครับนะฮะอ่ะ ลุยลุยลุย ผมก็แชร์แล้วผมชื่อเจดครับเออน้อง น้องเจดครับถ้าแชร์แล้วต้องขึ้นรูปคนนะครับนะฮะ ขึ้นรูปคนนะครับอย่าแชร์ไปในกลุ่มไหนๆนะครับนะฮะแชร์สาธารณะพอนะครับนะฮะ เออพี่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับนะฮะใครมานะครับนะฮะแต่แชร์แล้วเขาจะขึ้นเป็นรูปคนแบบนี้ทุกคนเลยเห็นไหมฮะเขาแชร์แชร์แชร์ขึ้นรูปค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 นนะแต่น้องยังไม่ขึ้นรูปคนนะ นะครับนะฮะเนี่ยผมก็แชร์แล้วนะฮะ แต่ไม่ได้ขึ้นรูปคนนะครับนะฮะขอขึ้นรูปคนหน่อยนะเออ นะไม่ยากนะครับนะฮะวิธีการไม่ได้ยากนะครับนะฮะ อืม มันกดไลค์ไม่ได้อะครับนะฮะ กดไลค์ไม่ได้ แปลกเนาะนะฮะไม่เป็นไรเอาที่สะดวกครับนะฮะกดไลค์ไม่ได้ก็นะฮะ เพื่อนของผมมันไม่ขึ้นนะครับนะฮะ ก็ไม่ขึ้นเพื่อนก็บอกกดแชร์สาธารณะนะครับนะฮะ แชร์สาธารณะไม่ต้องแชร์เพื่อนนะครับนะฮะอืม แชร์สาธารณะเอ้ยลุยละเวลาน้อย นะฮะ เวลามันน้อยครับนะฮะลุยละ ไป สาธุดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ เวลาผมน้อยนะครับออกมาเล่นกับผมเยอะคนจะได้เชื่อว่าดวงจิตดวงวิญญาณมีอยู่จริง นะ เฮ้ย ลุยเว้ยไอ้บี มาเลยขอแบบแรงๆเลยมาแบบเมื่อกี้ มาแบบให้รู้ให้กลัวเลยเออมากูเสียงดังไว้ก่อนนะ เสียงดังไว้นะอืมอืม ก็รู้ก็รู้ว่าอยู่ก็รู้ว่ามีก็เชื่อไม่ใช่ไม่เชื่อเชื่อแต่ว่า ทำให้ทำให้เห็นหน่อย นะทำให้เห็นหน่อย ออกมาเป็นตัวเป็นตนทำอะไรก็ได้นะครับนะฮะ มาดิ เวลากูน้อยด้วยอืม ห้าร้อยประทานนะพี่นะขอกำลังใจคนละแชร์สองแชร์นะพี่นะนะฮะ มาสาธุดวงจิตดวงวิญญาณ อืม ใคร อืม แล้วเสียงที่เดินไปตรงนั้นคือเสียงใคร เมื่อกี้ตอนระหว่างผมเปิดกล้องหันกลับมามองพี่มันอืม กูจะเดินรอดไปถึงไหนเนี่ย กูจะเดินรอดไหมกูถามจริงๆมา เฮ้ย พี่ เสียงใครเดิน
ไป
บอล
พี่จะขึ้นชั้นสองเหรอ
กูว่ามันน่าจะขึ้นรอดอะแต่ว่าเมื่อกี้กูเห็นมีคนเดินเข้าไปในห้อง มีคนเดินเข้าไปห้องใน วี ไอ พี
ไหนห้องไหนห้องไหนไปเลยไปเลยห้องไหนไปเลย
มีคนเดินเข้าไปในห้องอืมมันมีเสียงด้วย บอล ห้าร้อยเจ็ดสิบสามท่านของใจแชร์สองแชร์ขอหกร้อยมาบวกมาครับ อืม เอ้ย ถ้าแน่จริงออกมาหลอกป้าบีโอ้ยไอเอื้อมดาวมึงนี่ก็ไม่ได้ห่วงกูเลยอืม ผีถ้าแน่จริงก็ออกมาหลอกป้าบีแล้วกูมาคนเดียวด้วยอืม ถ้าแน่จริง ก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมา อย่าอืมครับรู้แล้วว่ามีก็รู้แล้วว่ามีแต่ว่า หลอกยังมีสติหลอกยังมีสไตล์ด้วยเขาบอกนั่นแน่ อ่าอ่า ห้องไหนห้องไหน ก็โผล่มาเลยครับ ไม่ได้อืม โอ้โหบอล เหมือนเสียงโดดลงมาเลย
เดาเอาสักห้องพี่แล้วไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
แต่ยังไม่ทันเข้าเลยว่ะมันมีเสียงเสียงโดดลงมาเลยบอล เสียงมันโดดลงมาดูดิกระเพื่อม กระ เฮ้ยมีเสียงเปิดเพลงดุ้งดุงดุ้งดุง ดุ้งดุงดุ้งดุง
น้ำมันสะสะเพื่อมกระไอ้กระเพื่อมวะ
มันเหมือนเสียงใครเคาะประตูครับ ไม่เคยเคาะหรือไงครับกูถามจริงๆมีเสียงเคาะประตู บอลมึงได้ยินเสียงเคาะประตูป่ะวะ มีเสียงเคาะประตู เฮียไฟกูหน้ากล้องกูก็จะหมด สาธุดวงจิตดวงวิญญาณ
พี่พี่ห้องไหนอะพี่พี่ไปเลยเสียงดังมาจากตรงไหนพี่ไปตรงนั้นเลย
เสียงมาจากข้างหน้ากูนี่แหละว้ายบอลเดี๋ยวเฮียเดี๋ยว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  สูบ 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 สูบโอ้ อ้าวอ้าวอ้าวเหี้ยแม่งเอ้ย กู
ไปไปไป
ต้อง ไปไป
เอาเลยพี่ไปเลย
ไปดิไปอยู่แล้วกูไม่กลัว
เดี๋ยวพี่บอกอยู่ที่เรื่องพี่ไปเลย
คนไม่กลัว ไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์แต่ว่ามันมันก็มีปิดประตูใส่กูด้วยเจ็ดร้อยสิวันมันปิดประตูใส่กู เอาดิ ถ้าแน่จริงมึงปิดอีกทีดิ ไอ้เหี้ยผีสั่งได้ไอ้สัตว์กะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุกสองไหมล่ะ
เราก็เปิดได้เรามีมือเปิดเลย
กะเพราไม่กรอบกะเพราหมูกรอบไม่ใช่กะเพราไม่กรอบไอ้สัตว์กะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุกสองอืมแม่งเอ้ยเล่นกู เอาซะกู ไอ้ทีนะ บอล เสียงฝั่งนี้ก็มี ฝั่งไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย สัตว์เล่นกูตอนเผลอ แม่งเล่นกูตอนเผลอ ถ้ามึงแน่จริงอ่ะอีผีกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุกสองถ้าแน่จริงมึงเอาที
แรกก่อนเอาห้อง
ว้าวเหี้ย บวกแม่งเลยสัตว์กูบอกเลยไม่เสียงโทรศัพท์ก็มา เสียงโทรศัพท์ก็มาเนี่ย โอ้โหมึงตกลงจะหลอกกูกี่ทางมึงหลอกกูกี่ทาง มึงหลอกสติด้วยสัตว์ กูมาคนเดียวมึงก็คิดจะหลอกกูทุกทางเลยเฮ้ยที่ไอ้เจ้อมามึงไม่หลอกมันล่ะ มึงหัดหลอกไอ้เจ้อบ้างดิมันจะหลอกกูอยู่คนนั่นไง ใครครับ อืม กูบอกเลย อืม ใคร อืม บอล กูไม่มีเชือกกูไม่มีเชือกอยู่แล้ว แล้วมันไม่มีทางกูไม่มีเอ็นด้วย อาจจะแน่จริงมึงเปิดดิ มึงเปิดต่อหน้ากูเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าวกูบวกเลยสัตว์กูบวกแม่งเลย กูบอกเลย อืม กูบวกแม่งเลย ไหนวะ เป็นไปไม่ได้ อืม บอลเว้ย กูโดนแล้วบอลครับอืม เสียงโทรศัพท์ที่มันจะต้องอยู่ตรงหัวเตียง มึงนึก บอลครับ
เอาเอาเอา
ไหนละเอาอะไรล่ะ ก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนอ่ะมันไม่มีเสียงโทรมี แต่มันไม่มีเสียง มัน เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ได้โดน เดี๋ยวเด้อ ใจเย็น กูไม่ได้โดนเด้อ สติเด้อ เฮ้ย บอล พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเร่งผมสองทุ่มสี่สิบแปดพี่เอาสักห้า
เสียงอะไรอ่ะ
ห้าสิบเจ็ด
เสียงอะไร
ห้าสิบห้าหรือห้าสิบเจ็ดพี่ค่อยเร่งผม มันเป็นเสียงแบบ การทุรนทุรายการทรมานเหมือนโดนมัดโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เหมือนมีการโดนมัดหรือโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแปดแล้วก็เหลือท่านของพระเจ้าคนแชร์สองแชร์นะครับ เฮ้ย ดูดิ ได้ยินป่ะ บอลมึงได้ยินป่ะ
เสียงมันมาจากไหนวะพี่
เสียง เนี่ยอยู่ในห้องกูนี่แหละ มันอยู่ในห้องกูนี่แหละบอล แต่กูอยู่คนเดียวไง กูอยู่คนเดียวไง แต่เสียงมันเหมือนอยู่ในห้องกูอะอยู่รอบตัวกูเลยอะจริง เอาพี่ ไม่ใช่เสียงแค่ผู้ชายด้วย คิดเอา เสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย เสียงแม่งน่ากลัวมาก ใครครับ ไม่มีใครคุยกันอะบอลมันมีเสียงคนคุยกัน เสียงคนคุยกันหลายคนเลย
เสียงเสียงมันอยู่ตรงไหนวะแม่งเอ้ย
เนี่ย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 กูเดินมัน มีเสียงขยับด้วยเสียงขยับ เสียงขยับมาจากบ้านหลังนั้นเสียงขยับมาจากบ้านหลังนั้น เป็นการเคาะมาจากบ้านหลังนั้น อ๋อ อืม
เอานะพี่บ้านข้างนอกอย่าไปนะ
ไม่
อย่าพึ่งไปนะ
เออดีเฮียมาคนเดียวเนี่ย เฮ้ย เมื่อ กี้มีใครวะ อืมมีเสียง มีเสียง กูบวกเลยทุกที่ทุกทางว้าย
พี่
บอล
จำได้ไหมเวลาเรามา เวลาเราส่องกล้องออกไปดูข้างนอกอะชั้นบนโอ้ยประตู
จะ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 ใช่ดิกูเห็นมึงพูดอยู่ มันปิดตรงหน้ากูเลย โอ้ขอเรียกกูด้วยไอ้สัตว์ เอ้ย เออยังไม่ check out ยังไม่ check out ยัง check in อยู่ยังเออ I sleeping I'm sleeping
พี่เปิดพี่พีเปิดอย่าอย่าเปิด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 อย่าปล่อยอย่างนั้นพี่อย่าปล่อยอย่างนั้นเดี๋ยวออกไม่ได้
เอา เอา ไอ ไอสัตว์ตกลงให้กูเปิดหรืออย่าอย่าตกลงเปิดหรืออย่า เอายังไงเปิดหรืออย่า เอายังไง โอ้ยเหี้ยแม่งเคาะใส่ด้วย
อย่างนั้นเปิดเลยเดี๋ยวออกไม่ได้อยากอยู่ข้างในใช่ไหม
เปิดเลยเปิด ไม่ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ เฮ้ยมันก็ไม่ได้ล็อกนะ กูก็เปิดสบายสบายเลยนะเว้ย ไม่ได้มีอะไรนะบอล เปิดอย่างสบายสบายเลย เอาดิแม่ง คิดจะหลอกกูแบบนี้
แล้วถ้ามันออกไม่ได้ขึ้นมาทำไงอะ
เฮ้ยบอล มันมีเงาอยู่หลังเสา เมื่อกี้มันมีเงาอยู่ตรงนี้ ไอ้เชี่ยโคตรชัดเลยอืม เสียงเคาะมาด้วย
เข้าไปดิเข้าไปดิ
โอ้โห บอกอย่าอย่า อย่าให้กูเข้ากูเข้าอืม เสียงมีเงาอยู่หลังเสาตรงเนี้ย เมื่อกี้มันชะโงกหน้ามาดูกู ชะโงกหน้ามาเลย ไม่รู้ว่าใครเห็นหรือเปล่าแวบ อืมแวบอืมไม่ได้แดกกูหรอก แวบไอ้สัตว์แม่งไม่ได้หลอกกูหรอกมึงคิดจะหลอกกูมึงอยู่ไหนวะ ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย ใครครับ ไม่ได้หลอกกูหรอก กูบอกให้กูจะหลอกมึงคืน เฮ้ย ว้าย พี่ มันมีเสียงมาจาก เหมือนห้องครัวหรือเปล่าวะบอลตรงเนี้ย กูไม่มั่นใจว่ามันคือห้องครัวหรือเปล่า กูไม่มั่นใจมันคือห้องครัวหรือเปล่า อืม สาธุดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ไม่ได้กลัวจ้า ถ้ากลัวกูไม่มาคนเดียวหรอกกูบอกให้ นะ ถ้ากลัวเนี่ย กูไม่มาคนเดียวหรอก แม่ขยับขยับ หนึ่งพันท่านพี่ของใจด้วยเราแชร์สองแชร์ขอหนึ่งพันหนึ่งร้อยบวกมีเสียงขยับ มึงจะมายืนเต้นกันอยู่บนเวทีไม่ได้ มันไม่ใช่อืม ได้ยินชัด เสียงอะไรวะ สัตว์ มันห้องครัว บอลเว้ย เหงื่อกูแตกไปหมดเลยตอนนี้ เป็นเสียงเหมือน
เนี่ย สับหมูเหรอนี่มันห้องครัวไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ดีนะมันเสียงดังตำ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 อยู่ในห้องครัวเนี่ยเนี่ย ทำอะไรอยู่ครับ ต้มมาม่าเหรอครับ หรือทำอะไรอยู่ อืม เยอะ เยอะบอล เฮ้ย เสียงเหมือนโดนน้ำร้อนลวกอ่ะเฮีย เสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์
บ้า บ้าไปเลยเรามาโดนน้ำร้อนลวกเลยตอนนี้อ่ะ
ไม่รู้มันก็ ก็มันอยู่ในห้องครัวเนี่ย กูก็นึกว่าโดนน้ำร้อนลวก อย่ากลัวพี่ทุกคนไม่ต้องกลัว ผมทำกับข้าวกันอยู่หรือไงล่ะเอา
บอกแล้วว่าวันนี้มีงานจัดเลี้ยงอ่ะ จัดเลี้ยงสังสรรค์บรรดาเหล่า
เออ
สัมภเวสีหรือเปล่าวะ
เอ้ย ถ้ามันเลี้ยงตรงนี้มันเป็นห้องประชุมเลยนะมีเวทีพร้อมมีเวทีพร้อมมีเครื่องเสียงพร้อมดนตรีพร้อมสัมภเวสีเพียบเออสนุก พอสาบอายุขวัญตาน้องเอ๋ย ปีมาน้องทำตาปิ๊บปิ๊บกูต้องหลบลิขสิทธิ์ไปด้วยสัตว์ น้องอายุตามจิบเอ้ยเฮ้ยเอ้ยมันจะมีคนเต้นอยู่กับกูไหมเนี่ยถ้าเกิดมันมีใครเต้นอยู่กูก็บอกเลยว่าอืมมึงก็หลอกกูได้เกินไปเฮ้ยเสียงใคร
โชว์ไปเลยพี่เต้นโชว์ไปเลย
ใคร แท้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  แท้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  ต้องขึ้นไปยืนเฮ้ยเหี้ย ไม่เอา no no ไม่เอา ไม่เล่นอย่างนี้ดิกูอยู่คนเดียวเหี้ยหลอกกูสัตว์หลอกกูเตะหน้าหงายเลย เฮ้ย
ว่าเขาไม่ชอบอ่ะ
กูว่าไม่ชอบ กูว่าไม่ชอบเพลงนี้ กูว่ามันอาจจะชอบเพลงแทบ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  โอ้ดวงดาวดูแสนนั้นพราว เด่นลอยควางกลางฟากฟ้าไกล ดาวได้ล้อมดวงเดือนไว้คมให้เสียงเดือนเลือนไปเจ้าทำไมคมดวงเดือน
พี่ ผู้ชายที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เขาพูดว่าอะไรอ่ะได้ยินไหม
ได้ยิน ได้ยินเหมือนพูดแบบอะไรอะไรพิศวะอิสระพิศอะไรสักอย่างแม่ง ไม่รู้มันเป็นคนเหี้ยอะไรเนี่ย มันภาษาอะไรของมึง ว้าย พี่ มึงผัดข้าวผัดอยู่หรือไง จริง อย่ามา
อีกสี่นาทีออกทันไหมน่ะ
ทันดิ สี่เหรอ สี่ใช่ไหม อืม เอา เล่นกูทั้งหน้าทั้งหลังกูบอกเลย เล่นกูทั้งหน้าทั้งหลัง
สี่นาที
เอ้ยสี่นาทีแม่งเอ้ย location นี้วันหลังกูมากูต้องขึ้นในสามทุ่มอ่ะ อืม มึงผัดตะหลิว ของมึงไปเถอะไอสัตว์แม่งกูไม่เล่นกับมึงละจริงกูงอนเสียงไม่ออกมาให้กูเห็นเป็นตัวเป็นตนแม่งกูบอกเลย ผีทั้งหลาย มึงมองมาให้กูเห็นเป็นตัวเป็นตนล่ะฮะ แม่งเฮ้ย เฮีย ลั่นเลยบอล เฮ้ โอ้โห ประตูไม่รู้ประตูในห้องน้ำหรืออะไรขยับ แต่กูคิดว่ากูควร ออก <coughs> กูควรออก ไง เสียงชัดเลย ประตูขยับแน่นอน แล้วเมื่อกี้
อีกสามนาที
โอ้ต้องออกสามนาที I should go I should go back สามนาทีแย่ มึงรัวเป็นมึงรัวไปโซปาโน่เลยไอสัตว์มึงรัวไปรัวมึงรัวไปเลยมึงรัวไปคนเดียวเลยไอ้เหี้ยแม่งไอสัตว์กูเล่นตั้งนานไม่รู้ให้กูอืมโอ้ยแม่งกูเล่นตั้งนานไม่รู้ให้กูไอสัตว์กูจะกลับบ้านศึกจะมารัวกูบอกให้อ่ะใครอยู่เป็นเพื่อนพิมพ์คำว่าอยู่ให้ผมหน่อยกันนะพี่นะ สามนาทีกูโอ้โหกว่าจะถึงอืมบีเอ้ยเดินเข้ามาได้ยังไงคนเดียวไอบีเอ้ยมึงก็เกินไปอัครมหาเจ้าขมังเวทด็อกเตอร์สเต็งห้าหกเมืองไทยของแท้ กูบอกเลยอืมเอากู โอ้ยเชี่ย เดิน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 ก่อนเดินก่อนพี่เดินดิพี่อย่าอย่าถ่วงขาผมดิพี่อย่าเกาะเอวผมดิทุกคนอย่าเกาะเอวผมนะเดินไปเดินไป อย่าเกาะมีเสียง มีเสียงเดินตามมาเลยพี่ บอล เหมือนมีเสียงเดินตามกูมาเลย ดูดิได้ยินปะ
มาแล้วปิดเร็วปิดปิด
อืม
ปิดสถานที่ก่อนเร็วเร็วเร็ว
คง คงต้องปิดก่อนโอ้ยเชี่ยหมาหมาก็มาหอนเชี่ยอะไรตอนนี้กูก็ไม่เข้าใจ หมาจะมาหอนอะไรตอนนี้ แป๊บหนึ่ง ใครอยู่พิมพ์อยู่นะพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องปิดสถานที่ก่อน ปิดก่อนแล้วนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังปิดธัมมังปิดสังฆังปิดข้าพเจ้าขอปิดด้วยนะโมพุทธายะปิดด้วยนะมะพะทะปิดด้วยเท้าจตุโรบาลทั้งสี่ข้าพเจ้าขอประทานอนุญาตที่ทาง เจ้าป่าช้าดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่นี่สัมภเวสีทั้งหลายที่นี่ข้าพเจ้าขอประทานอนุญาตปิดสถานที่นี้ด้วยนะโมพุทธายะสาธุสาธุ สาธุ โอ้ยพี่ เอาจนแบบจะหมดไฟหน้ากล้องจะหมด สุดแล้วนะพี่วันนี้นะ ก็ มันเก่งพี่ ได้แค่ไหนแค่นั้นจริงๆมันเก่ง อ่ะนะพี่นะแบตก็จะหมดอ่ะไม่เป็นไรพี่ค่ำคืนนี้แค่ไหนแค่นั้นนะพี่นะกราบขอบพระคุณทุกคน ตั้งแต่เปิดไลฟ์มาจนถึงปิดไลฟ์เลยที่ใครที่อยู่ด้วยกันนะพี่กราบขอบพระคุณหน่วยรักหน่วยพิทักษ์รักป้าบี กราบขอบคุณพี่สาวพี่ชายผมทุกคนกราบขอบคุณด้อมผมทุกคนนะครับกราบขอบคุณครอบครัวผมทุกคนที่เข้ามากดถูกใจเข้ามากดแชร์ให้ทุกคนนะครับนะฮะขอบคุณที่เสียสละเวลามาดูผมทุกท่านนะครับนะฮะแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับการแชร์นะครับในการทำธรรมทานนะครับคืนนี้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะครับนะฮะคิดดีทำดีพูดดีนะพี่นะไม่ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนนะฮะมีหิริโอตตัปปะอยู่ในใจนะพี่นะมีความเกรงกลัวมีความละอายใจต่อบาปนะครับไม่คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีเนาะทุกท่านเนาะนะครับนะฮะดูรายการผมก็ขอให้ได้เกร็ดเล็กๆน้อยๆไปแล้วกันนะพี่นะหนึ่งพันคนขอให้มีคนเวลาจะทำบาปแล้วนึกผมถึงผมสักคนหนึ่งเออไม่ทำบาปดีกว่าเดี๋ยวไปตายไปแล้วเป็นอย่างนี้นะดีผมดีใจแล้วพี่แค่นี้ครับได้บุญแล้วพี่นะนะเมื่อเช้าก็ไปใส่บาตรกินเจพี่ๆทุกท่านนะครับนะฮะอ่ะค่ำคืนนี้ไม่หลอนมากก็หลอนน้อยนะครับแต่ขออนุญาตส่งพี่ๆทุกท่านนะครับเข้านอนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วพรุ่งนี้พบเจอกันนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับเวลาเดิมพี่นะสามทุ่มครึ่งเวลาเดิมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ